สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนาการพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เริ่มมาที่ข่าวแรกค่ะกับ IVL เผยโรงงานที่ชายฝั่งอ่าวสหรัฐ ไม่ได้รับความเสียหายพายุเฮอริเคน Laura เริ่มดำเนินการผลิตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายสวิกรอยชาวดูรีเลขานุการบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์สจำกัดมหาชนหรือ IVL เปิดเผยว่า ตามที่บริษัทอินโดรามาเวนเจอร์สจำกัดมหาชน ได้มีการเปิดเผยสารสนเทศ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2563 เกี่ยวกับมาตรการป้องกันสำหรับพายุเฮอริเคน Laura ในบริเวณพอร์ตเนชประเทศสหรัฐอเมริกานั้น IVL ขอรายงานความคืบหน้าให้ทราบเพิ่มเติมว่า โรงงานของ IVL ณ บริเวณชายฝั่งอ่าวสหรัฐหรือพอร์ตเนชได้รับความเสียหาย อันเนื่องมาจากพายุเฮอริเคน Laura แต่อย่างใด ซึ่งขณะนี้สาธารณูปโภคส่วนใหญ่ในพื้นที่ได้รับการติดตั้งใหม่เรียบร้อยแล้ว จากผู้ให้บริการสาธารณูปโภค โดยหน่วยปฏิบัติการผลิตส่วนใหญ่ของบริษัท ได้เริ่มดำเนินการผลิตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาต่อกันที่ MC Bakery เข้าซื้อหุ้น MSC 8.3333 หนุนถือ 12.8943% สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการได้มาหุ้นของบริษัทเมโทร เมทัลซิสเต็มคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ MSC โดย MC Bakery ซึ่งเป็นการได้มาเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2563 ที่ผ่านมาจำนวนหลักทรัพย์ที่ได้มาคิดเป็น 8.3333% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ส่งผลให้จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น 12.8943% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการและ SCN ตั้งบริษัทย่อยสแกนเอิร์ธพาวเวอร์รุกพลังงานหมุนเวียนเต็มสูบบริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชนหรือ SCN เปิดเผยว่าตามมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่ 5/2563 ดันมติให้ในหลักการและมอบอำนาจให้คณะกรรมาธิการบริหารและผู้ดำเนินการจัดตั้งบริษัทย่อยใหม่จำนวน1บริษัทซึ่งบริษัทได้ดำเนินจดทะเบียนนิติบุคคลกับกระทรวงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายละเอียดดังนี้ ชื่อบริษัท บริษัทสแกนเอิร์ธพาวเวอร์จำกัด ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท แบ่งออกเป็นหุ้นสามัญจำนวน 10,000 หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 100 บาท โครงสร้างการถือหุ้น บริษัทสแกนอินเตอร์จำกัดมหาชน99% วัตถุประสงค์เพื่อรองรับการขยายและปรับโครงสร้างกิจการ ด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน แหล่งที่มาของเงินทุน เงินทุนหมุนเวียนของบริษัทและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11:30 น.วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ